ลากแฟนไปใส่ชุดไทยนอนหรูอยู่สบาย เที่ยววัดวัง แลนด์มาร์คสำคัญรอบเกาะพระนคร ที่ Centra by Centara Hotel Bangkok พระนครกันค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ เขาจัดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เช็คอินเรียบร้อยเขาก็จะให้บัตรเพื่อมารับ Signature Welcome Drink ค่ะ
สดชื่นมาก
โดยปกติในแพ็กเกจจะเป็นห้อง superior นะคะ แต่ห้องในรีวิวของตองก็คือจะเป็นห้อง premium suite เราสามารถจ่ายเงินเพิ่มเพื่ออัปเกรดห้องแบบนี้ได้เลยค่ะ ห้องกว้าง Facility ครบครันน้ำแรงเตียงนุ่มนอนสบาย
น้ำ
เซต welcome ในห้องก็น่ารักมาก ๆ เลย สาวๆ สายถ่ายรูปจะต้องถูกใจตรงนี้แน่นอนเลยค่ะ โดยที่ห้องของตองมีวิวเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ใครเป็นสาย healthy ก็สามารถเข้าฟิตเนสมาออกกำลังกายได้นะคะ ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปว่ายน้ำกันต่อได้เลยค่ะ ถ้าใครมาช่วงบ่ายบอกเลยว่าแสงสวยเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆ หรือว่าจะว่ายน้ำก็ได้นะ เป็นสระแบบ Infinity Pool เราสามารถว่ายแล้วมองออกไปเห็นวิวข้างนอกเลยค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะโดยในแพ็คนี้จะมีชุดไทยฟรีสำหรับ สอง คนนะ แต่ว่าตองเลือกที่จะไม่ใส่นะคะ และก็มีบริการรถส่งที่วัดพระแก้ว และรับกลับจากท่าพระอาทิตย์แต่ด้วยความที่วันนั้นเย็นแล้วค่ะ ที่อื่นก็เริ่มปิดไปเรื่อยๆ ตองเลยเลือกไปวัดอรุณก็ลงที่ท่าเตียนนะคะ เสียค่าเรือข้ามฟาก ห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ นั่งเรือเพียงไม่กี่นาทีเราก็มาถึงท่าเรือของวัดอรุณแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ตองมาครั้งแรกเลยนะเนี่ยสำหรับค่าเข้าวัดอรุณนะคะ คนไทยไม่เสียค่ะ แค่โชว์บัตรประชาชนก็เข้าได้เลยฟรีๆ ถ้าใครจะมาที่วัดอรุณนะคะ ตองแนะนำไม่เช้าก็มาเกือบเย็นเลยค่ะ เพราะว่าวัดอรุณเนี่ยตอนเย็นมีพระอาทิตย์ตกด้วยสวยมากๆ จะมองจากมุมมองของวัดเลยก็ได้ หรือจะข้ามฟากกลับมามองฝั่งตรงข้ามก็ได้นะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยมีชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ สวยทั้งวัดสวยทั้งคนเลยทุกคน ถ้าใครเปลี่ยนใจอยากจะใส่ชุดไทยแบบเขา รอบข้างวัดก็มีบริการให้เช่านะคะ แต่แนะนำว่าให้มาจากเซตของโรงแรมดีกว่า เพราะเขาบริการให้เราฟรีๆแล้วค่ะ หิวแล้วนั่งตุ๊กๆกลับโรงแรมกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเซตนี้จะรวมกับอาหารไทยสูตรพิเศษด้วยนะคะ จะเลือกเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็ได้ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง ถ้ามาแล้วอย่าลืมสั่งเมนูนี้นะ คือเลิศมากแคปหน้าจอไปให้เขาดูเลยทุกคน จบวันอันแสนพิเศษเรียบร้อย Good Morning ค่ะ ได้เวลาบุฟเฟ่อาหารเช้าแล้ว ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม สุดท้ายใครอยากมาแบบตองนะคะ บอกเลยว่าราคาเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น แล้วลากแฟนตามมานะ